ในสมัยนี้เนี่ยเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อ เขาเรียก เอ็น ซี ดี นะครับ ไม่ใช่มีโรคที่มีเชื้อโรคครับสมัยก่อนโรคมีเชื้อโรค โรคหาคือโรคอหิวาตกโรคเนี่ยมันมีเชื้อโรคครับทำให้คนท้องร่วงตาย คุณใช้ยาฆ่าเชื้อมันก็หาย วัณโรคก็มีเชื้อครับใช้ยามันก็หาย โรคไข้ทรพิษ มันก็หายเพราะมีตัวเชื้อ สมัยก่อนเนี่ยโรคสำคัญคือโรคมีเชื้อทั้งหลาย ปัจจุบันเป็นโรคไม่มีเชื้อครับมะเร็งมีเชื้ออะไร เบาหวานมีเชื้ออะไร ความดันมีเชื้ออะไร คุณเป็นซึมเศร้ามีเชื้ออะไร โรคพุ่มพวงมีเชื้ออะไร ภูมิแพ้มีเชื้ออะไร ไม่มีครับโรคเหล่านี้เป็นโรคที่สำคัญที่คนตายไม่สู่ปัจจุบัน แล้ว ยาปัจจุบันเนี่ยมันรักษาไม่ได้ไม่รู้จะฆ่าอะไร มันก็รักษาตามอาการปวดก็กินแก้ปวดนอนไม่หลับกินยาก็นอนหลับคุณมันจะไปหายได้ยังไงครับชักก็ให้แก้ชักเดี๋ยวชักใหม่ก็ให้ยาแก้ชัก จนตายแล้วครับ มันไม่หาย โรคอัลไซเมอร์หายไหมครับ พาร์กินสันหายไหม ไม่หายสักโรคหนึ่ง แม้แต่วุ้นตาเสื่อมจอตาเสื่อมมันก็ไม่หาย แต่ว่ากัญชาหายทุกโรค เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้รักษาที่ อาการ รักษาที่ต้นเหตุ สมมติว่าเป็นเบาหวานเนาะคุณก็รู้ว่าขาดอินซูลินใช่ไหมครับน้ำตาลคุณเนี่ยมันสูงเพราะอินซูลินไม่พอ หมอปัจจุบันก็ฉีดอินซูลินให้คุณไง เพื่อไปล้างน้ำตาลพออินซูลินหมดน้ำตาลก็ขึ้นมาใหม่ก็ฉีดใหม่ใช่ไหมครับกินใหม่ จนตายหายไหมครับ ไม่หายกินจนตายนั่นแหละอินซูลินอะ แต่ว่ากัญชากินเข้าไป มันไปทำอะไรครับ มันทำให้เรานอนหลับ หลับแบบสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งวัดโดยเครื่องมือได้ คุณกินพอดีนะครับมันจะหลับสมบูรณ์แบบ หลับยาวหลับลึกหลับฝันหลับแล้วหายใจได้ดี หลับลึกต่อเนื่องนะครับมันได้คะแนนที่มัน ผ่านเกณฑ์นะครับ ร่างกายเมื่อเข้าระบบหลับแบบนั้นได้เนี่ยร่างกายจะเข้า สู่โหมด ซ่อมตัวเองเขาเรียกว่าสร้าง growth hormone ขึ้นมาใหม่ซึ่งคนแก่จะไม่มีครับคนป่วยไม่มีมีแต่เด็กๆ growth hormone จะไม่มีแล้ว พอสร้าง growth ขึ้นมาฮอร์โมนขึ้นมาเนี่ย มันสร้างอวัยวะได้ใหม่ทุกชนิด เพราะนั้น เบาหวานเกิดจากตับอ่อนเรา มันบกพร่องสร้างอินซูลินไม่ได้ตามที่ต้องการใช่ไหมครับ พอเราหลับได้สมบูรณ์แบบแบบนั้นน่ะร่างกายก็ไปสร้างตับอ่อนขึ้นมาใหม่ ฟื้นขึ้นมาใหม่ พอตับอ่อนมันฟื้นขึ้นมามันก็สร้างอินซูลินได้ใช่ไหมครับก็จบ เบาหวานก็หาย จริงๆใช้เวลาไม่ถึงเดือนหรอก การฟื้นตับอ่อนนะครับ แต่ว่ามันจะยากตรงยาเก่าที่คุณกินมาเป็นสิบปีเนี่ยต้องเลิกให้ได้ทั้งหมดก่อน ยาปัจจุบันนะครับ ถ้าคุณเลิกยาปัจจุบันได้จนหมดเมื่อไหร่เนาะ นับไปต่อไปนั้นสามอาทิตย์เท่านั้นครับเบาหวานคุณจะปกติเลย อันนี้เป็น งานวิจัยที่เราจดบันทึกมาแต่ว่าเราจะทำซ้ำครับ ให้มันเป็นทางการ เรามีตัวเลขอยู่นี้แบบเยอะนะครับ แต่ว่าเราจะทำซ้ำ จาก แปดพัน คนให้เป็นแสนๆคนเลยจะได้แน่นอนว่า เบาหวานมันหายแน่ๆถ้าคุณเลิกยาปัจจุบันได้ทั้งหมด แล้วก็ภายในสามอาทิตย์เท่านั้นแหละครับมันจะปกติทั้งเบาหวานไขมันความดันมันมาด้วยกันครับ ไปหมดเลยครับสามโรคภายในสามอาทิตย์ ง่ายจริงๆไอ้แบบนี้แหละครับที่เรา มีประสบการณ์มาแล้วนะครับ โดยใช้ร่างกาย ซ่อมตัวเอง เพราะฉะนั้นสโลแกนของของเรา ทุกโรคหายได้ นะครับถ้าไม่ใช่โรคที่เกี่ยวกับเชื้อโรคนะครับ เพราะฉะนั้นสโลแกนของเราก็คือ หลับสบาย หายทุกโรค จำไว้นะครับ หลับสบายหายทุกโรค การจะหลับสบายต้องใช้กัญชาให้พอดี แต่ว่ากัญชาอย่างเดียวบางทีมันก็หลับยังไม่สมบูรณ์แบบคุณก็ต้องออกกำลังกายพอสมควร